สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาสเตอร์ไทยจะมาให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบ และข้อปฏิบัติตนในขณะที่เด็กๆติดอยู่ในรถตู้นะครับ เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับ คือเรื่องกฎระเบียบในการโดยสารรถตู้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เด็กๆจะต้องจดจำสายรถตู้นะครับ แล้วก็น้าคนขับรถตู้ เบอร์โทรศัพท์ โดยเด็กสามารถจดลงสมุดจดการบ้านได้ครับ ข้อที่สองนะครับ เด็กๆไม่สามารถลงระหว่างทางได้ โดยน้ารถตู้จะรับที่บ้านเท่านั้นครับ ข้อที่สามนะครับ เด็กๆจะต้องไม่เล่นหรือหยอกล้อกันบนรถตู้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ไม่อนุญาตให้เด็กๆนำอาหารหรือขนมขึ้นไปรับประทานบนรถรับส่งครับ ข้อที่ห้านะครับ เมื่อเด็กๆอยู่บนรถตู้ให้พี่ๆช่วยกันดูแลน้องๆด้วยนะครับ ข้อที่หกนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเด็กจะต้องตรงเวลา ข้อที่เจ็ดนะครับ ถ้าวันไหนที่เด็กๆไม่มาโรงเรียน รบกวนเด็กๆแจ้งให้น้ารถตู้ทราบด้วยนะครับ ข้อที่แปดนะครับ ไม่อนุญาตให้นำโทรศัพท์มือถือหรือของมีค่าฝากไว้กับน้ารถตู้โดยเด็ดขาด และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการช่วยเหลือตนเองในเวลาที่เด็กติดอยู่ในรถตู้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เด็กๆต้องมีสติและใจเย็นๆ และปฏิบัติตามหัวข้อดังนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ให้เด็กๆหาแตรรถตู้แล้วก็บีบแตรให้เสียงดัง เพื่อขอความช่วยเหลือจากคนข้างนอกครับ ข้อที่สองนะครับ กดไฟผ่าหมากเพื่อขอความช่วยเหลือครับ วิธีที่สามนะครับ ให้เด็กๆหาปุ่มปลดล็อกประตู และเด็กๆเปิดประตูออก ถ้าประตูหนักจนเกินไป ให้เด็กๆแง้มประตูออก และตะโกนขอความช่วยเหลือครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยคนติดอยู่ในรถ
สำหรับกฎระเบียบและวิธีการในการช่วยเหลือตนเองเมื่อเวลาที่เด็กๆติดอยู่บนรถตู้นะครับมาสเตอร์อยากให้เด็กๆจำและนำไปปฏิบัติตาม เพื่อที่เวลาเกิดสถานการณ์จริง เด็กๆจะได้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ แต่เด็กจะต้องทำเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้มาสเตอร์ไทยมีเรื่องฝากไว้เพียงเท่านี้ ในคลิปวิดีโอหน้ามาสเตอร์ไทยจะมาให้ความรู้อะไรอีก เดี๋ยวเด็กๆคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ